สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการของ Creator Game Rise to Greatness ค่ะ วันนี้เราอยู่กับการแข่งขันเกม PUBG Mobile เช่นเคยนะ แต่ว่าเป็นรอบของ Regional Championship แล้วค่ะ อยู่กับพวกเราสองคนค่ะนำแคคเตอร์ค่ะ
ผมโจ้จากเพจ WK19 ครับ
ก็ตื่นเต้นมากๆเลยวันนี้พี่โซ่ เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับยกระดับเนาะการแข่งขันขึ้นไปอีก step หนึ่งนะคะ จากสัปดาห์ก่อนหน้าที่เป็น National Championship รอบนี้ทีมไทย 4 ทีมของเราจะได้ไปเจอกับนานาชาตินะคะ ถึง 6 ประเทศด้วยกันค่ะ
ทีมไทยทั้ง 4 ทีมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Avenger เทเลทับบี้บักผีปอบ และก็ทีมก็อดซิลล่าเนี่ยจะต้องฝ่าฟันนะครับอุปสรรคของ6ประเทศนี้และคว้าแชมป์กลับมาให้ได้ครับ
นี่ค่ะ ต่อกันเลย 4 ทีมเช่นเคยนะคะ จากประเทศไทยค่ะ Avenger ค่ะ ประกอบไปด้วยกัปตันค่ะ RQG9 นะคะ ตามต่อมาคือทานอสค่ะ รถเฟียสและลูน่ามูนชาแนล
ใช่เหรอ
เขาไม่น่าจะฟังไม่น่าจะฟัง
เดี๋ยวไปดูให้ก่อน
คนกลัวเป็นตีเวียดนาม
ฟังมาหรอกคนพูดกันเต็มเลยพี่ เอามันเถอะใครมาฆ่า
เขาไม่น่าจะฟังไม่น่าจะฟังพี่
พูดกันเต็มอ่ะ
โก้ stream เองมัน
มาเทเลทับบี้ V2 นะคะ นี่เลยค่ะอันดับที่ 2 กัปตันนำทีมมาโดยเฟสบูชาค่ะ i2 ค่ะ วอริกนะคะ แล้วก็ซุปเปอร์เกรียนทีวี
ผมว่าบ้าน12มีไฟแน่
บ้าน12ระวัง
ไฟ2
มีหนึ่ง
มันมีไพม็อกอะที่มีคนฟาร์มไม่รู้ว่ามันจะไปไพม็อกเปล่าตีน
ใช่ไหมไพม็อกอยู่แล้ว
อ่ะบางวอมาแล้วบางวอมาแล้ว
ไอเพชรไม่เปลี่ยนชุดนะ
เอาเขาไม่เปลี่ยนชุดวะ
อ๋อชุดเข้ามาสลับกัน
เราบูมนะเราไม่มีบูมบ้างเหรอเราไม่มีบูมบ้างเหรอฮะ
เอาไว้เทเลบี้สู้
บูมบ้างเหรอ
และทีมถัดไปครับบักผีปอบครับทีมนี้ FC เยอะเหลือเกินฮะกัปตันทีมครับ Black Gamer ไทยบ้านเล่นเกม Bunny Channel Esso Channel Esso 10ครับ
สวัสดีทุกคนในบรรยากาศสบายดีพี่น้องฟังหน้าทุกคนสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะสวัสดีครับพี่น้องวัดดีย่ามแรงของวันเสาร์นะครับเวลา 19 นาฬิกาโดยประมาณโอ้ดูหัวเราที่ไม่เต็มเลยนะเห็นมั้ยน่ะข้างบนนั่นน่ะ
เข้าไปบ้านไหนบ้านบอยปะ
โอ้ยไงอะพี่เอาไงนี้อย่างเลยยกเว้นใส่เสื้อผ้าโอ้โหเลยจะเชื่อ พี่โซ่มาแล้วแก้ผ้ามาแล้ว
แต่ไม่รู้มันจะมีคนลงหรือเปล่า อาจจะมีได้
ก็แล้วแต่แผนคนได้
เข้ามานี่เนาะ
ทีมโอ้โหที่หลุดเข้ามาครับพี่โขก็ซิลล่าครับกัปตันทีมครับไม่ธรรมดาครับเบียร์11เกมมิ่งครับแรบบิทเกมมิ่งตันละปัดครับแล้วก็เหมียวชาแนลครับ
แค่ การวัดในการเล่นพี่ เกมนี่แหละเป็นการวัดตัวเรา
ใช่แต่แมวเห็นขวามือใช่กี่ป่ะน่ะ ไหน น่ะขวามืออ่ะขวามือ ใช่ใช่สองป่ะเอารถเหมือนกันกับเราป่ะเนี่ย
เฮ้ยเขาได้ก่อนนั้นอ่ะ ผมเลยไปบ้านนะ
ได้
เฮ้ยเขาไม่เอาว่ะเขาไม่
ไปบ้านเราเหรอ
ใช่
บ้านเรา
เอาแล้วตรงนี้ยาคีครับโอ้โหวินเอสใส่ชิปเปอร์ไปแล้วเฟสเบียร์11ครับจัดการใส่ทีมของไต้หวันไปตรงนี้ครับโอ้โหขับรถชนไปเลยครับ
เผื่อเข้าปั๊มได้ปืน แล้วก็วิ่งกันเต็มเลยนะ
ไหนอ่ะ
เอาดิไป
เอาอีกแล้วเอาไงอ่ะ
เหยียบเนี่ย
เฮ้ยเขาเข้าบ้านนะ
他直接撞死我！
เฮ้ยเขาเข้าบ้าน
然后就走了。
เอ้าพลาดไม่ได้ต่อไปที่น้องเบียร์ฮะ
โอ้
เป็นการแย่งรถกันนะครับน้ำครับ
ใช่ค่ะแล้วโดนตัดไปเลยใช่ไหมคะพี่โจหรือยังน็อกอยู่คะ63ชีวิตนะแสดงว่าอาจจะหายไปหนึ่ง
แต่ดูเหมือนว่าอาจจะต้องออกเลยครับสำหรับทีมกอซิลล่าเพราะเขามีบ้านไม่แน่ใจว่าเขามีปืนหรือเปล่าครับเหมียวชาแนลครับเหมือนจะวกไปเอานะแต่ว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ขับไปชนไม่ได้ครับขับออกไปก่อนน้องเหมียว
ก็ไปตั้งหลักกันก่อนนะคะสำหรับในส่วนของทีมก็ซิล่าค่ะและด้านนี้ค่ะวายสไปเดอร์นะคะทีมเชิญจากประเทศไต้หวันค่ะดึงกันกลับขึ้นมาได้ไม่มีปัญหาอะไร
โอ้โหจังหวะเมื่อกี้โดนรถเหยียบไปนี่ล้มหมังสีโศกันเลย น้องเหมียวชาแนลครับมี damage ติดไป40 damage นะครับเมื่อสักครู่ ต้องดูนะครับว่าตรงนี้ พวกเขาจะเอาตัวรอดยังไงครับแล้วไม่มีรถด้วยนะครับสำหรับทีม Y Spiders
ใช่ค่ะ
สีลงมาเล่นแทนครับสาวสวยอีกหนึ่งคนครับ
ก็มาแทนกัปตันทีมด้วยนะประเด็นนะคะเพราะว่าตอนนี้ที่ดูแต่รายชื่อเนี่ยโรซีเชเซียเนี่ยเหมือนจะไม่ได้ลงนะคะเป็นทางของซีซีมีอัชชานะคะแล้วคนที่3ที่เมื่อกี้น็อกไปเนี่ยเป็นทางของกัวมู่ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ สีสีกำลังจะวิ่งไปหาทีมของบูย่ามาลายาครับเอาเลยครับสีสีก็ไม่มีปืนเลยครับท่านสีสียังไงครับเอามาเอาหมอเอาสามล้อ
พ่วงใช่ค่ะแหมนึกว่าจะเปิดแม่ไม้มวยไทยหรือเปล่า
เดี๋ยวไม่เดี๋ยว
哦 shit！他们又绕回来了，同一个人啊。
อ้าวระหว่างนั้นค่ะ B11 ครับไปได้น็อกมาเพิ่มเติมอ่ะ ค่ะเป็นจากทางของกวามูเอ็มโมกุนั่นเองนะคะเราไปน็อกอีกรอบหนึ่งหรือเปล่า
แต่ตรงนี้น้องเบียร์จะเอาแต้มนะครับแต่ว่าน้องเบียร์ต้องระวังนะครับเพราะว่าตรงรถช่องนี้เขามีทีมของบัวย่ามาลายาแล้วตรงนี้เบียร์เสียโดดลงมาแล้วยิงโอ้โหโดนเทกลับมายุบไปเยอะพอสมควรเลยครับ
ปิดงานไปเลยค่ะเสียไปแล้ว1คนนะคะสำหรับทางของเอลิกค่ะจากทางทีม White Spider นะจากไต้หวันนั่นเองค่ะส่วนทางยังไงฮะมีการเคาะมาแจมค่ะ P11 เจ็บหนักนะต้องหลบมาหลังต้นไม้ก่อนค่ะเก็บแล้ว2 kill ในตอนนี้
พอไม่เห็นแล้ว เขานอนกันอยู่
ไหนไหน อ๋อเห็นแล้ว
ได้อะไรก็ไม่รู้เอาดิเอาดิเอาดิเขาไม่มีปืนกันเลยขอดิขอดิขอดิ ไล่เก็บคิวไปเลยไล่เก็บคิวไปเลย
ยิงไม่โดน ไปเลยไปเลย
ไปไหนตาย น็อกน็อก
สวยตายไป
เหลือบ้านเห็ดเอาบ้านเห็ดดิ เฮ้ยมีเมือง
ระวังรถฮอกเบียร์
มีเมืองมีเมืองมีเมืองถอยถอย
โอ้อย่างที่บอกเลยครับว่าทางรถฮอกนี่เขามีคนเลยครับแล้วตัดล้อเลยนะครับ เป็นบูรุครับเอาแล้วยิงใส่เหมียวแชนแนลตรงนั้นอยู่ทีมไทยใจเย็นๆจะมารับเบียร์ครับดูเหมือนเหมียวจะมารับเบียร์ครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วโถขึ้นมาแบบนี้พยายามจะลากสเปรย์ตามต่อฮะแหวมีการบอกว่ากดดันนะคะไม่ให้เข้ามาค่ะจากทางของเพชรบุรีแล้วพีไฟมาตรงนี้ยังไม่เห็นใครเลยฮะใส่เชิงเขาไปก่อน
แล้วมี damage ติดมาด้วยนะครับตาลปัดโดนไปนะครับตรงนี้ เดี๋ยวไหวสไปเดอร์เขานอนอยู่ตรงนั้นเขาจะลุกขึ้นมาหรือเปล่าแล้วเหยียบโดดลงมาจังหวะนี้แล้วยิงด้วยปืนพกก็จอดวิ่งไปก่อนเลยครับ
โอ้โหเท่ากับว่าวายสไปเดอร์เนี่ยมาเป็นแต้มให้กับทีมไทยของเรานะคะได้ถึง3แต้ม kill แล้วใช่ค่ะพี่โจ
มีตัวฟรีตัวฟรี
ค่ะแล้วมาต่ออีกหนึ่งทีมเลยจากประเทศไทยนะคะที่ทางของเทเลทับบี้ V2 ค่ะด้วยดีกรีระดับรองแชมป์จากปีก่อนหน้านะคะรอบนี้เนี่ยจะยังคงมาคว้าสถิติที่ดีกว่าเดิมเก็บแชมป์ไปได้หรือเปล่าเนี่ยต้องมารอดูกันค่ะแต่ว่าตอนนี้บาดเจ็บพอสมควรแล้วเหมือนจะสวนสนามกับทีมอะไรหรือเปล่าฮะขวา
ชนกันเองครับชนกัน
แมป
เดี๋ยวนะครับ
ดูข้างหลังก่อนนะเมื่อกี้นี้อ่ะ
มองเลขไม่ทันจริงๆแค่เมื่อสักครู่
ใช่ โอ้เดี๋ยวต้องถึงกับต้องจอดดูก่อนนะคะเพราะว่าหาพื้นที่เล่นแล้วระหว่างนั้นนะวอริค่ะไปเปิดออกมาเป็นตาลปัดนะแล้วไปเจอทีมไทยกันเอง
อ่ะแล้ววอลลิกเปิดจวบไปได้2คนแล้วเป็น11ลูกไปด้วยของผลฝีมือของวอลลิกเลยครับคุณผู้ชม
โอ้ยเราก็ว่าทีมอะไรฮะ
เอาเลยหรือเปล่าครับ
เอามาตรงนี้ครับเหมียวชาแนลค่ะลงมาถือมาเป็นอูซี่นะคะต้องหาโอกาสในการดึงเพื่อนขึ้นมาก่อนค่ะขณะที่เดดับบี้เนี่ยรอล็อกอยู่แล้วแล้วมีการเคาะใส่มาครับอีก5วิทันไม่ทัน smoke มันผุดขึ้นมาส่วนทางของบูชาครับรอกำอยู่เป็น grenade ลงแหลงไม่ลงครับปามาเยอะๆตรงนี้ลงไปแล้วลงแหลงไม่ได้บอลจะปัดโดนตัดออกไปอ่ะเหมียวชาแนลโดนยิงซ้ำต่อแล้วน็อกตามต่อไปด้วยทางฝั่งของเบียร์11นะเพิ่มเติมอ่ะ
แล้วตอนนี้วอลลิกมาแล้วนะครับมาซ้อนให้กับน้องนัทบูชาและยิงสวนมาและเรียบร้อยจบเกมออกไปเป็นทีมแรกครับสำหรับกอซิลล่า
โอ้โห
โอ้4 kill ครับสำหรับเทเลทับบี้แต่ไปไต่กอซิลล่าออกไปก่อนครับ
เข้าวงซ้ายข้างล่างกูตรงนี้
เอาขวาได้เอาขวาได้
ใช่
มีรถ buggy อีกข้างหน้าอีก
เฮ้ยอะไรเนี่ยยิงอ่ะ
เต็มเนินเขาเลย
พี่ต้องยิงแค่สามล้อ
บ้านมีป่ะ
สามล้อมันน็อกไอ้สามล้อร่วง
เขามีคนใช่
โอ้ล่วงเลย
ยิงน็อกพี่ผมยิงน็อกสองพี่ผมยิงน็อกสอง
เนี่ยปิงอ่ะ
ได้เฮียกูโหดว่ะ
ได้ของเลย
ไอตัว
แม่นยังวะ
ด้านซ้ายเนี่ยตัวด้านซ้ายอ่ะ
ชุบได้ป่ะ
ตรงไหนอ่ะ
ตายโมมาจะเอารถปิด
ตรงนี้พี่ดูพี่ดูต้องปิดต้องปิดต้องปิด
มันเอารถมา
ว้าวว้าว
โอ้ยโคตรปิงเลย
ปาเน่กูปาเน่
ปิงอ่ะเฮียขึ้นบาร์200เลย
พี่ช่วย
เฮ้ยมาล็อกกันหมดเลย
ทำไมไม่มา
ผมไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้ว
มันน็อก
ตายยิงได้ตายยิงได้
ออกได้เลยนะ
โคตรเจ็บเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวคานไปตายแล้วบ้างมันเอามันทำ buggy มา
หมดพี่หมด
ไม่ได้ไม่โคตรปิงเลย
แจ้งเขาได้
เฮียกูแม่นแม่นจังวะเอ้ยแม่งกูแม่นจังวะเฮียแม่งโคตรแม่นเลยว่ะกูแม่นแม่นต้องยอมชมตัวเองตอนนี้
นะครับในการจั่วไปก่อนเปิดนอกถึง2คนนะครับแล้วทำให้เพื่อนเล่นง่ายเลยครับ
ชอบ stat มากเลยพี่โจเหมือนจะเป็น real time เลยนะน่า damage อะ
real time เลยครับ
ยอดอะ
โอ้โหทำได้ยอดเยี่ยม
เอามาค่ะ
เจอกันกับทีมของแบ็กซิตบอยจากมาเลเซียแล้วโอ้โห นูก็เปิดน็อก headshot ใส่ไอ้สองไปก่อนแล้วจะเอาตัวรอดยังไงครับตรงนี้ครับต้องมาดู
โอ้แล้วเหมือนจะซ้ำเลยนะคะน่าโดนซ้ำ damage มาเหลือยุติครับวอริอาจจะจำเป็นต้องทิ้งไปก่อนไงในส่วนของไอสองแล้วหาโอกาสตั้งรับหรือว่าจะสวนกลับได้หรือเปล่าแล้วตรงนี้นุกครับไปเคาะต่อมาค่ะพยายามจะเสิร์ฟ damage ใส่ไอสองโดนโซนบีบไหลตายไป
โอ้โหและเรียบร้อยอย่างที่บอกครับว่ามันยังไม่จบตรงนี้ครับมันมีทีมของมาเลเซียรออยู่เลยครับแบ็กสตรีทบอยตรงนี้ วอลลิกบอกว่าไม่ไหวพี่ไม่ไหวจริงๆพี่ผมไปก่อน
รอล่างขวามา
เนินบนมีนะเนินบนมีออกขวาไป โอ้โห โอ้ไม่ได้เล่นเกมแรกออกไปยาวๆ
อ้าวออกไป 2 ทีมในตอนนี้ค่ะมีก็ซิล่ากับทางของวันสไปเดอร์นะคะ44โดนตัดออกไปค่ะแล้วภาพมันอยู่กับวากาเนตบ้างเดี๋ยวเราต้องมาดูผลงานฝีมือจาก pro player ของมาเลเซียกันบ้างว่าจะเป็นยังไงค่ะ
ดูเหมือนเขาจะไปเจอกับใครเลยครับตรงด้านนั้นแล้วก็ยิงสวนกันมาก่อนเลยครับคุณผู้ชม
เป็นซัปโปค่ะ
ยิงโอ้โหรถเหินฟ้ามาตรงนี้แล้วฮามาครับยิงใส่ไปแต่ว่ายังไม่ล่วงครับ แล้ววิ่งมาแบบนี้ไม่น่าจะรอดนะครับโล่งๆแต่ฝืนขับมอเตอร์ไซค์ต่อแล้วก็โอ้โหเรียบร้อยเลยครับเจอยิง
Depan ada nah. Market ki. Rame belakangku nah.
Ambil cepat Pak.
Hei. Weh.
Kiri pin.
Ah! Jatuh motorku kurang ajar.
ยิงสวนใส่ดียาซัมมาจ้าครับโอ้โหและโซลอสโดนเก็บคิวไปเลยครับ
โอ้โหแล้วแคปเทนบอร์ดนะตรงนี้ค่ะไปต่อเนื่องกันเลยนะคะเรียกได้ว่าแว็บเดียวเท่านั้นแหละในเฟสที่ 4 ของเราค่ะบวกกันไม่พักเลยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าฮุยก้าจะทำยังไงฮุยก้าบอกกำเนตไปค่ะปาไปตรงบริเวณขอบกำแพงก่อนค่ะวงเนี่ยเราไม่ได้ดูเลยนะคะว่าวงบีบไปไหนนะคะเพราะว่าไม่ขึ้นแต่เหมือนจะมาเห็นตอนนี้เราว่าอยู่แถวๆยัสนายาค่ะ
โอ้โหใครที่เข้ามายัดนาย่าก่อนถือว่ามีพื้นที่เล่นได้ดีนะครับแล้วตรงนี้มันเป็นตึกครับถ้าเกิดว่าทิมเข้ามาได้เนี่ยก็มีโอกาสแล้ว ABCT ก็ไปใส่โอ้บล็อก ไม่ทันเลยครับ ABCT ครับเก็บคิวไปได้ครับเวียดนามตัดกันเองนะครับตอนนี้ยาคิดครับสวนใส่ซานโปรครับแล้วก็นุกครับยิงใส่ OG ลิฟไปครับและยาคิดครับซานโปรเก็บคิวไปได้แล้วก็ OG ลิฟก็ตายไปครับ
ใช่ค่ะภาพอยู่กับทางฝั่งของยาคิสนะคะต้องบอกว่าในส่วนของ TNS ค่ะตอนนี้เนี่ยเก็บไป2 kill นะคะแต่ว่ายังอยู่ครบกันดี4คนค่ะพยายามจะลงมาด้านล่างรู้อยู่ว่ามีคนนะคะเป็นในส่วนของเอเตอร์โปรจากฟิลิปปินส์นั่นเองค่ะแล้วง้าง nade มาโอ้โหปล่อยไปที่ด้านบนค่ะเขาอยู่ด้านล่างกันต้องวิวเช็คไปก่อนค่ะตรงมุมนี้
ยาคิสพยายามนะครับเหมือนรู้นะครับว่าด้านหน้ามี2คนและตรงนี้เหมือนจะมีการชาร์จกันครับเหลือเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะตรงนี้คือขันเวียด
นะฮะขันเวียดคิว
ใช่ค่ะขันเวียดเคียวนะคะในส่วนของ HVNB ค่ะเหลือคนสุดท้ายแล้วด้วยนะคะจะงานเข้าหรือเปล่าเพราะว่ายังไม่มีแต้มคิวเลยค่ะ
โอ้โหลำบากเลยครับคันเวียดคิวครับ เวสันเอาเลยตรงนี้มีเสียงแล้วเฟซบูชาไปตัดใส่จีนายน็อกไปก็ไทยยิงกันเองแล้วตอนนี้คุณผู้ชม
โอ้ยคือ line move มันค่อนข้างใกล้เคียงกันนะสำหรับทีมที่ผ่านเข้ารอบมานะคะเลยอาจจะเจอกันเองเดี๋ยวอาจจะต้องมีการแบบปรับจุดลงหรือเปล่ามารอดูกันต่อค่ะ
โอ้โหและตรงนี้ครับซานครับเหมือนจะรู้เลยครับว่าไม่ได้อยู่ด้านบนครับกำเนตเช็คไปที่ด้านล่างครับและถ้าเข้าหน้าต่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวนะครับ กลับมาแล้ว
มีการเปิดประตูให้เอาดิครับ
เรียบร้อยหรือเปล่า
เสิร์ฟแค่
ลดไปครึ่งหลอดครับ แล้วดูเหมือนจะรู้เลยครับว่าอยู่ตรงนี้ครับเข้ามาในห้องน้ำก่อนกำเนตอีกแล้วครับ ซานนี่เล่นละเอียดมากเลยครับตรงนี้ ยังไม่ป่าเลยครับดูเหมือนว่าจะง้างเนตเพื่อจะหลอกให้เขาออกเลยครับแต่เขาก็ไม่ออกเลยครับ
กำเนิดมารออีกรอบนึงอ่ะข้างหน้าตรงนี้มีสโมกอยู่นะคะแล้วเฮ้ยดีๆนะหลังประตูนะ
และเขาไม่ออกครับแล้วโดนแบบนี้ร้อยนัดใส่เข้าไปสารล่วงไปแล้วโดนดอกจอมาแต่ว่ายังสวนได้ครับอย่าคิดครับ ช่วยสารเอาไว้ได้ครับและเอเธอร์โปออกไปเลยครับจากฟิลิปปินส์
โอ้โหคือมุมเมื่อกี้ต้องบอกว่าซันไม่ทันระวังหลังแต่ว่ายังดีที่เขาบุกกันมาแบบพร้อมเพรียงนะคะเรียกว่า rush กันมาเลยทีเดียวค่ะแล้วตอนนั้นระหว่างนี้เป็นทางของที36ตัดเพิ่มเติมอีกหนึ่งน็อกค่ะ
ขันไม่เคียวออกไปแล้วนะครับดูเหมือนจะออกไปครบแล้วนะครับ4คนเนี่ย สำหรับทีม HVNB นะฮะ
ใช่ค่ะคนสุดท้ายโดนตัดออกไปแล้วเมื่อกี้นี้ค่ะแล้วโอ้โหถ้าวงบีบมาด้านล่างอย่างนี้เนี่ยเฟสที่5ต้องมีการเคลื่อนที่ออกจากเมืองแน่นอนนะโดนยิงสวนมาตรงนี้เป็นทางของฟานตาซี่โดนน็อกไปค่ะ
โอ้โหโดยนุกเลยครับจากประเทศมาเลเซียครับ ดูเหมือนก็โดนน็อกเหมือนกันครับเทกันไปครับแมนพลังครับชุบกันขึ้นมาก่อนครับ
โอ้น็อกกันไม่พักน็อกกันไม่พักใกล้ๆตรงนั้นมีการเก็บไปเพิ่มเติมบริซ่า ค่ะไปน็อกข้างของนาโอกินะคะเตอร์กาโดนน็อกต่อเช่นเดียวกันค่ะแล้วจีนายไปโดนเนตน็อกมาเหมือนกันครับจากสโตนค่ะอาร์แมนโดนน็อกต่อเนื่องกันมามีการไหลไฟเพิ่มเติมไปด้วยนะคะวาก้าฟานตาซีตรงนั้นโดนเพลโซนบีบแล้วไหลไปเช่นเดียวกัน
ไม่ไหวก็พงแมลงเลยครับตรงนี้ทานน้อยก็โดนเนตไปด้วยเช่นเดียวกันแล้วแบบพี่ปอบไปยิงโอ้โหขโมย steal kill ไปจากจีน่าและตรงนี้เป็นการสโตนยิงใส่รถเฟียสน็อกไปเลยครับแล้วรถเฟียสเรียบร้อยครับออกจากเกมดูเหมือนจะออกจากเกมไปทั้งทีมเลยครับลูน่าบูก็ไปด้วยนะครับแล้วออกไปแล้วนะครับสำหรับทีมไทยก็อเวนเจอร์
โอ้แหลกจัดเลยผมแหลกจัดเลยอะ ตีบอลเห็นเหรอพี่ ผมรถจะพังนะ
หนึ่งที่ปั๊มยาอยู่ล็อกมาเร็วมา โอ้โหตายว่ะ ตีไปเลยตีไปเลยมันจอดไม่ได้ไม่เพียง
โอ้แหลกจัด
อยู่ด้านบนหมดอยู่ด้านล่างตัวนึงอยู่ด้านล่างตัวนึง มาเร็วมาเลย โอ้โหตายว่ะ ตีไปเลยตีไปเลยมันจอดไม่ได้เว้ยเพีย
โอ้แหลกจัด
อยู่ด้านบนอยู่ด้านล่างตัวนึงอยู่ด้านล่างตัวนึง เฮ้ย ตีไปเลยตีไปเลยมันจอดไม่ได้เว้ยเพีย
โอ้แหลกจัด
อยู่ด้านบนหมดอยู่ด้านล่างตัวนึงอยู่ด้านล่างตัวนึง เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่น็อกกันไม่พักเลยครับคุณผู้ชมครับเลเลครับตรงนี้ ลิสเกมครับและเฟสบูช้างไปยิงใส่บักปลิกแล้วน็อกไปครับและ CCMO ยิงสวนใส่แมนพลังน็อกไปด้วยเช่นเดียวกันและตูก้าก็โดนเก็บคิวไปครับ โอ้โหโดยทางเขาครับ
ค่ะแล้วตอนนี้ภาพอยู่กับในส่วนของ STMJ นะคะเป็นทางของริกเกมค่ะคลานอยู่กลางทุ่งครับเอากางเกงถูไปก่อนแล้วระหว่างนี้ค่ะมีการเคลื่อนที่ค่อยๆออกมาจากบริเวณของเมืองยัสนายาแล้วมากระจุกกันอยู่ปลายโซนเมืองฝั่งซ้ายล่างอ่ะ
โอ้โหแล้วใครที่มีบ้านอยู่นี่ได้เปรียบนะครับตรงกลางทุ่งมีอยู่2ทีมนะครับที่คานอยู่เมื่อสักครู่นี้อยู่คานอยู่ข้างบักผีปอบด้วยนะครับแล้วบักผีปอบน็อกอยู่1
ค่ะพี่โจแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนจะไม่ได้เปรียบเท่าไหร่เพราะวงมันดันบีบลงไปอีกค่ะอาจจะต้องมีการเคลื่อนที่ออกจากตัวบ้านแล้วค่ะในส่วนของทีมหมายเลข14ก็คือทีมของบอสเกอร์นั่นเอง
ต้องไปกลางทุ่งโกโก้ครันแล้วนะครับตรงนี้ครับบอดคอปพิลลินะครับ เป็นทีมของประเทศมาเลเซียครับ
ใช่ค่ะจากทางของโอบอทนะคะคนนี้โอบอทเกมมิ่งนะเป็น pro player ด้วยนะสำหรับภาพที่จับหน้าจออยู่ตรงนี้ค่ะกดท็อปฮิค่ะระหว่างนั้นค่ะ3นะคะจาก ABC โดนยิงน็อกมาโดยทางของเทมปุรุนี่ค่ะภาพมาจับอยู่ตรงมุมนี้เลยนะคะสำหรับทีมของ ABC อยู่ตรงป้อมเหตุค่ะ
โอ้โหและดูเหมือนทีมที่จะได้เปรียบนั่นก็คือเอาละวอลลีไปเนตใส่ครับ ABCT 36น็อกไปครับที่บ้านเนตและเนตซ้ำไปแล้วเลือดเหลือเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นเลยครับและเนตซ้ำไปอีกแต่ยังไม่แม่นพอตอนนี้เฟซบูชากำลังกำเนตแล้วป่าออกไปจะแม่นพอหรือไม่และเรียบร้อยหรือเปล่าครับเก็บได้ไป2คิวและยังเหลืออีก1คนเลยครับ
ผมปาระเบิดผมปาระเบิดพี่ผมปาระเบิดผมปาเน็ตได้ น็อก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 
ปาสามกูปาสาม
ระวังพี่ต้องเล่นห้องนี้
ไอ้พี่สวย
โอเค
Smoke smoke smoke. Tại sao bắn chị? Bỏ cái sau cứu được nhá. Ủi anh sao để bên đây? Em bên đây có cái G mà.
Chạy ra ngoài mà ra đây ra đây.
Không không bò được, không được, chị yếu rồi, lẹ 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 đến thôi.
Mình chơi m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 ình chơi. Không vào nữa anh đấy, không vào nữa.
Không vào được, không vào được, không vào được. Đừng đừng đừng.
โอ้โห
เอาหน่อยใช่ค่ะเอาหน่อยค่ะเททับบี้นะตอนนี้ค่ะยังไม่หมดเวลาสนุกนะคะต้องมาต่อค่ะแล้วสำหรับตรงนี้คนสุดท้ายของทาง ABC ค่ะต้องหาหลบมาแล้วอะงานเข้าซะแล้วอะสำหรับทางฝั่งของไคดัวลา
โอ้โหไคโดลาครับเหลือคนเดียวแล้วทำรถเป็นบังเกอร์ที่ยิงสวนกันมาครับบัวย่ายิงสวนใส่วอลลิกน็อกไปเลยครับแล้วตรงนี้เลเล่ฮะยิงใส่ นิดพลังครับแล้วตายไปเลยเลยครับคุณผู้ชม เลเล่กำลังจะโดนสวนแล้วบางปีกในใส่บัวย่าไปน็อกด้วยเลยครับตรงนี้
ข้างหลังนะ
ได้
ข้างหลังเข้าเหรอพี่
ใช่ใช่ข้างหลังไอ้บ้านเห็ดอะ
มา
ข้างหลังน็อกตัวหนึ่งพี่
เหลือ4คนครบครับสำหรับบักผีปอบแล้วก็4คนครบสำหรับ ทีมเทเลทับบี้ V2 ครับ
เหมือนจะ3คนนะคะเทเลทับบี้
3เหรอ เอาไอ2ขออภัยครับไอ2ออกไป
ว่าออกไปตั้งแต่ต้นใช่ค่ะแต่ว่าที่น่าสนใจคือเก็บไปแล้วถึง8 kill ด้วยกันค่ะสำหรับเทเลทับบี้ V2 นะคะแล้วก็ในส่วนของบักผีปอบเนี่ยเป็นทีมเดียวกับพี่โซ่ที่อยู่ครบ4ในตอนนี้
น่าสนใจสำหรับแผนของบักผีปอบนะครับให้เล่นกลางทุ่ง2คนนะครับและชิดบ้านอยู่2คนนะครับ เพื่อที่จะอ้าวและวงมาปรากฏว่าชิดบ้านเลยครับ
อาจจะต้องมีการเคลื่อนที่กันนะคะเราภาพมาอยู่กับในส่วนของนุกกันบ้างค่ะจาก Backstreet Boy พวกเขาเหลือกันอยู่3คนค่ะ
ชื่อทีมนี่เท่มากๆนะ Backstreet Boy
นึกว่าบอยแบนด์
เนาะนี่ต้องรู้แน่นอนเลยครับและตรงนี้เหมือนจะเห็นหรือเปล่าครับ บักเอโซนอนอยู่กลางทุ่งนะครับจะเข้ายังไงครับตรงนี้ CCMO ครับ
อ้าว
จะเป็นผู้ชาไปใส่ราววอนิสมีเลยครับและ ไคโดล่าครับยิงสวนใส่แล้วออกไปจากเกมไปเลยครับบันนี่เปิดน็อกได้ครับ
ใช่ค่ะเป็นเพบูรูนะคะแล้วตรงนี้ค่ะบักปริค่ะเดี๋ยวต้องเคลื่อนที่แล้วว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ในโซนการเล่นถัดไปค่ะใกล้ๆตรงนั้นที่น่าเป็นห่วงนะคะนั่นก็คือหมายเลข5หรือว่า ABC นะบล็อกใส่ดาวหลันนั่นเองค่ะแล้วตรงนี้วูทุงเกาอ้าวยังไงเอ่ย
ตรงนี้มีการชาร์จบ้านขึ้นมาเลยก็สายคอนครับยิงสวนไปตรงนี้ได้มีอยู่ในบ้านอยู่ CDMO ลำบากแล้วเรียบร้อยก็โดนเก็บไปออกไปจาก การแข่งขันเป็นทีมที่6ครับสำหรับ INS และวอลลิกสวนใส่บักปิกตรงนี้เปิดน็อกไปได้ครับคุณผู้ชมโอ้โหถ่ายตัดกันเองอีกแล้วครับแล้วบักปิกลำบากแล้วตรงนี้
เฮ้ย เนี่ยปาไฟใช้ก่อนปาไฟนี่ระวังไม่เป็นไร
พี่ต้องวิ่งเข้าวิ่งออก
ผม
มันวิ่งเข้าวิ่งนอกวิ่งในพี่เพราะมันมีรถติดอยู่พี่
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง พี่เล่นเลยพี่เล่นเลยไม่ต้องห่วง
คอยมองกล้องที่เราคอยแจ้งตรงนั้น
เพราะเห็นมีคนมาชิดนะ
พี่ผมยิงไล่คิวผมไล่คิวผมไล่คิว
ใช่ค่ะยังไม่จบเท่านั้นแน่นอนนะคะเพราะว่าเหมือนจะมีการขยับตัวออกจากบ้านหรือเปล่านะคะจากในส่วนของทีมบอสเกอร์ค่ะและนี่ค่ะภาพจับมาพยายามจะปีนกำแพงอยู่แล้วปักปีกโดนยิงซับต่อไปโดยทางของวอลลีค่ะประเทศไทยตัดกันเองอย่างเดียวเลยตรงนั้นค่ะบอดคอปยังไงไปตัดเพิ่มเติมมาได้อีกหนึ่งคนค่ะมาดูมุมของบูชากันบ้างค่ะ
โอ้โหต้องได้แล้วครับตรงนี้ต้องได้แล้วครับเทเลทับบี้ได้เปรียบมากๆครับตรงนี้ครับนัดบูชาครับกำลังเล็งล็อกอยู่สำหรับทีมที่ 14นี่ก็คือทีมบอสเกอร์จากประเทศมาเลเซียและฝ่ายไปและบักปอบยิงสวนให้สายคอนล่วงไปก่อนและเก็บคิวไปเลยครับบักปอบ
โอ้โห2มาเล2ไทยเนี่ยทุกคนเอาใจช่วยเอาใจเชียร์กันด้วยฮะเหลือกันอยู่ 11 ชีวิตค่ะอยู่กันคนละกำแพงข้ามบ้านแบบนี้นะคะแต่ว่ามุมของเทเลทับบี้เนี่ยค่อนข้างได้เปรียบเพราะว่าอยู่ชั้นบนอาจจะสามารถกดหรือว่าโยน option ลงมาได้ค่ะ
แบ่งกันเช่าไว้ก่อนครับสำหรับเทเลทับบี้แล้วก็บักผีปอบนะครับทีมบักผีปอบตรงนี้แล้วตรงนี้บอสเกอร์กำลังโดดลงมาแล้วเขาต้องข้ามครับ move มาที่จุดเดิมครับ
ค่ะ
ต้องบอกเลยครับว่าบ้านเหตุตรงนั้นเนี่ยสุสานเก่าเลยฮะทีมเวียดนามนี่ไปตายตรงนั้นทีมหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าทางทีมของเทเลบี้เนี่ยจะได้เปรียบมากๆเลยนะตรงนี้เลยยิงสวนกลับมาแล้วครับคุณผู้ชม
ค่ะมีการย้ายมุมมาก่อนนะคะรอซ้อนกันหลังเพื่อนค่ะด้านหน้าคือซูเปอร์เกรียนทีวีนะคะด้านนอกเนี่ยได้ยินเสียงปืนกันมาแล้วค่ะ11ชีวิตกับ4ทีมและวงเฟสที่8แล้วค่ะ
โอ้โหและนุกชิดบ้านแล้วครับ มีป๊อกคักอยู่ด้านล่างนะครับและมีเน็ตมาตรงนี้ครับ เอาแล้วล่วงไปครับโดยนุกครับซิน โดนนุกยิงครับล่วงไปนะครับวอลลิกนะครับวอจ่าของเรากำลังพยายามที่จะ steal kill ครับมันไม่มี option แล้วหรือเปล่าแล้วตรงนี้เดอะบักบันนี่ครับโอ้โหยิงนาโอกิไปล่วงไปครับ
วอลลิก
ไม่ได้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 
เอาฟังเขา
Ada orang bunuh rumah tu. Wah, Allah, ada orang gila belakang.
มาล็อกอยู่ทางฝั่งของประเทศไทยเราเหมือนกันนะคะคนละชั้นกันไปฮะตอนนี้นะครับจะบวกกันเองก่อนหรือเปล่าค่ะเหลืออยู่10ชีวิตค่ะ
เหมือนว่าฝั่งเอสโซจะรู้ตำแหน่งของซูเปอร์เกียนทีวีครับแต่ว่าอาจจะไม่มี option ครับ
เอาละพี่โจ้แล้วตอนนี้คือวงบีบเข้าสู่จุดสุดท้ายระยะสุดท้ายค่ะอยากจะเห็นเหลือเกินว่าใครนะคะที่อยู่กึ่งกลางวงที่สุดค่ะแล้วมีการ
และดูเหมือนจะชาร์จกันแล้วน้ำครับ ดูเหมือนจะมีการชาร์จกันแล้วสำหรับแบ็กซีดบอยกับทีมเอาแบบวันนี้ไปยิงสวนใส่นาโอกิและเก็บ kill ไปเลยและนุกครับโอ้โหยิงใส่บักเอโซเปิดน็อกไป headshot กำลังชุบกันอยู่ครับ
จะมีซ้ำไหมจะมีซ้ำไหมหรือเปล่าโดดลงมาแล้วสาดยิงใส่ไปครับได้ไปเป็น double หรือเปล่าแล้วข้างหน้าเจอสวนกันมานุกโดนน็อกไปเหมือนกันค่ะแล้วซ้ำต่อจะเป็นเพื่อนเขาพยายามมาแล้วกันว่าเก็บไป2คนเรียบร้อยเลยอยู่3ทีมแล้วค่ะ
Nice no. Ramai syak ni.
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
Ni yang bunuh aku tadi ni no. Aku betul ada tu.
สวย
โอ้โหสวยมากๆครับจังหวะนี้ครับ และยังชุบได้ครับน้ำครับชุบบักไปนี้ขึ้นมาได้แต่ว่าจะเข้าวงฐานหรือเปล่าครับ
โอ้ยแล้ววงเฟสสุดท้ายแบบนี้คือแรงมากๆนะคะอาจจะต้องมีการไปก่อนแล้วล่ะค่ะ
น้ำครับด้านบนเรามองไม่ทันครับวอลลิกโดนเปิดน็อกไปโดยทีมของ ทีมบอสเกอร์เลยครับแต่ว่ายังชุบขึ้นมาได้ครับเพราะว่าตำแหน่งสวยกว่าครับ
โอ้7ชีวิตแบบนี้เท่ากับว่า3-2-2เนาะพี่โซ่
โอ้บอดเลยครับกำไฟมาแล้วครับโอ้โหเอาไฟรักไปครับตรงนี้แล้วปาไปที่ชั้นล่างครับไม่มีใครอยู่ครับ ต้องไทยแล้วนะครับต้องไทยแล้วนะครับทุกคนเอาช่วยเอาใจเชียร์ครับอย่าลืมกดแชร์กันออกไปครับตอนนี้
โอ้จังหวะแบบนี้เราจะได้เห็นการปั๊มยาแข่งกันหรือเปล่าวะเดี๋ยวต้องมารอดูฮะ
น่าจะเห็นครับเพราะมีการเพจแล้วครับตอนนี้นะบูชาเก็บยามาแล้วครับ
เอาแล้ว3 first aid 8 bandage นะคะแล้วข้างล่างเมื่อกี้อีกมุมหนึ่งมุมขวาครับปูช้างยังไง
มันไม่เห็นนะครับตอนนี้ครับมันแค่กำแพงกั้นเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะแต่ยังไงเขาต้องเคลื่อนที่ออกแน่นอนสำหรับ2คนนี้จากมาเลเซียค่ะเพราะว่าวงมันจะบีบพวกเขาก่อนแล้วเขาปีนขึ้นมาโดยที่จะมาจะเป็นแต้มให้กับวอลลิกนั่นเอง
โอ้โหสวยงามครับรอตรงนี้วอจ๋าบอกไม่รอแล้วนะโดดลงมาเก็บคิวไปเลยแล้วเก็บแต้มไปแล้วตรงนี้โอ้โหบักบันนี่ครับโดนไปครับ
ไม่มีว่ะไม่มีน้ำเลยอ่ะเฮ้ยใครเอาน้ำมาพี่นัทดิ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
พี่
พี่ผมเอาผมเก็บสามไอ้เหี้ยผมเก็บสามพี่มาผมเองเดี๋ยวผมเองไอ้เหี้ยตรงเนี้ย
และได้เปรียบมากๆครับในส่วนของเทนดับบี้หาแค่คนเดียวเท่านั้นหาแค่คนเดียวเท่านั้นและเรียบร้อยวันนี้ลงตัวไปก่อน
พี่ต้องไปเกียร์ไหม
เฮ้ยชั้นหนึ่งพี่ชั้นหนึ่ง
ตามอยู่
ตามพี่เอา
กินได้เว้ย
ต้องอย่างนั้นดิ
บอลติดคิวเว้ย
ดูพี่ดู
บอลนี่พี่
แล้วตรงนี้กระโดดลงมาซุปเปอร์เกดีวียิงใส่บังโก้และนาบูชาเข้ามาช่วยและเรียบร้อยไปเกมไป
ไทยตีกันตอนก่อนตกมาแล้วสุดท้ายปิดมาเป็นเทเลทับบี้ V2 ค่ะเก็บแชมป์แรกแรกของรางวัล 30,000 บาทไปได้ค่ะ
โอ้โหอย่างที่บอกครับเขาบอกว่านัดจะเอานัดจะเอาเลยครับ